ฮัลโหลสวัสดีทุกคนเรานำวาเองวันนี้เรามาอยู่กับเกม Epic Seven กับช่วงไกด์ผู้เล่นใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งวันนี้ก็เรามาอยู่กับ ไอ ดี ที่เป็นเล่นใหม่ครบรอบ หก ปีเรียบร้อยแล้วก็คือเป็นเพิ่งสมัครมาตอนแบบวันที่ หนึ่ง ของกิจกรรมเริ่มเลย แล้วก็ จะมีเรื่องของเล่นมาแล้ว เจ็ด วันนะ ไอ ดี นี้เล่นมาแล้ว เจ็ด วัน ก็วันที่ เจ็ด พอดีดูจากไหนดูจากตรงนี้นี่ Epic Dash เราครบทุกอย่างแล้วครบทุกอย่างแล้วแปลว่าอะไรแปลว่าเราจะสามารถใช้ตัวเลือก ห้า ดาวได้นะมี สอง ใบนะแต่เรื่องตัวเลือก ห้า ดาวเนี่ยบอกเลยว่าไม่ใช่ของข้อวันนี้ก็เดี๋ยวไว้ก่อนแต่ให้บอกไว้ดูสั้นๆเผื่อว่าไม่ดูคลิปอื่นก็คือเราจะเลือกเป็นอ่าพี่บิ๊กนะเพราะว่า หก ดาวมันแจกฟรีก็จริงแต่มันแจกโคตรยากเราเลือกพี่บิ๊กมาดีกว่าส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยเราจะเลือกเป็นเดซิน่าคือมาเป็น healer นะแต่ก็คือประมาณนี้แต่เดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็มีแจกอีกเพราะผู้เล่นใหม่เนี่ยแจกเป็นตัวไอ้ห้าดาวเนี่ยหกรอบแจกหนักกว่าผู้เล่นเก่าแต่ก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญวันนี้วันนี้เราจะมาเรื่องของเลือก artifact ฟรีเลือก อะไรดีอ่าก็คือใบนี้ใบนี้จะเป็นตัวเลือก artifact ที่จริงถ้าเกิดใครเป็นผู้เล่นเก่าจะได้มาสองใบนะแต่เราเป็นผู้เล่นใหม่ได้มาแค่ใบเดียวแต่ว่ามันจะได้เป็นตัวเลือกหก ห้าดาวแทนดังนั้นก็ถามว่าเลือกอะไรดีมาเดี๋ยวเราจะแบ่งเป็นหัวข้อเหมือนเดิมก็คือมีเป็น พี วี อี และ พี วี พี นะอันดับแรกมาที่ พี วี อี กันก่อนเลยมาอันดับแรกคือใบนี้ที่เราต้องรู้ก็คือใบนี้ไม่มี limited ไม่มี artifact ที่ได้จากกิจกรรม พวกร้านค้ากิลแล้วก็พวกแบบเนี่ยอีเวนต์แชตตี้อะไรทั้งหลายแล้วก็พวกที่เป็นแบบของใหม่เช่นผู้พิทักษ์โลหิตทาเมียนี้ของเจนัวอันนี้ของเบจิต้าอันนี้ของหงอคงก็คือไม่มีสามอันล่าสุดนะแต่ก็ที่เหลือก็คือมีหมดเลยอ่ะ พี วี อี อันไหนอันดับแรกที่เราคิดว่าควรจะมีเราคิดว่าใบเนี้ยควรจะมีมากๆเพราะว่าอ่าใบนี้คือหมายเลขหนึ่งที่ถ้าเกิดว่าไม่มีปุ๊บการลงคอนเทนต์เนี่ยบางคอนเทนต์มันจะลงไม่ผ่านเลยเพราะว่า บางคอนเทนต์เนี่ยมันห้ามเอา healer ไปไม่มี healer ให้ใช้อะไรให้ใช้เป็นสิ่งที่เรียกว่า Bloodstone หรือเรียกว่าผลศิลาเลือดใบนี้จะทำให้อาชีพธนูเป็น healer ได้ดังนั้นทุกคนต้องมีใบนี้ติด ไอ ดี เสมอดังนั้นเราบอกได้คำเดียวว่าเราจะเลือกใบนี้เป็นใบแรกนะเออคือใบนี้บังคับว่าต้องมีอย่างน้อยหนึ่งใบ ไอ ดี เล่นหนึ่งใบมีซ้ำได้ถ้าซ้ำให้แยกไปสักสองสองสามใบแต่ถ้าเกิดว่ารวมได้ก็แล้วแต่ชอบไม่ว่ากันแต่ใบนี้ควรจะมีอย่างน้อยหนึ่งใบนะสำหรับใบแรกส่วนใบที่สองที่เราคิดว่ามีเนี่ยเราคิดว่าควรจะเป็นใบนี้ใบของนักเวทที่เรียกว่าคาทาเอติก้าใบนี้จะช่วยให้ถ้าเกิดว่าเราเลือกเฮดเบียไฟมามันจะเล่นเป็น combo ที่น่าจะเป็นใบที่ดีสุดละมันทำให้แบบวน turn ได้เร็วขึ้นแล้วก็เล่นอะไรได้เร็วขึ้นนะโอเคเราจึงแนะนำใบนี้เป็นสำหรับนักเวทพวกที่เป็นแบบว่าถ้าเกิดใหม่ๆก็ใส่ให้เทเนเบียไฟนั่นแหละเออแล้วก็จะมีเป็นอ่าใบที่สามที่เราแนะนำจะเป็นใบของนักเวทอีกเช่นเคยก็คือเป็นอ่าลมหายใจแห่งทูตใบนี้จะดีคือถ้าเกิดว่าเรามีตัวละครที่ชื่อว่าลอตมืด หรือชื่ออะไรสักอย่างจำไม่ได้ละ <laughs> แต่คือลอตมืดเนี่ยเวลากด skill สองเนี่ยถ้าเกิดมีใบนี้มันจะลด cooldown อีกหนึ่ง turn จากปกติ cooldown สอง turn มันจะเหลือแค่ turn เดียวก็คือทำให้ลอตมืดไม่มี cooldown เวลากดใช้ skill สองดังนั้นมันจะกดดึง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 ทั้งวันแล้วก็ใบนี้สามารถใส่ให้แองแสงขึ้นไปลง arena ได้ด้วยนะการใบนี้แลกมาไม่เสียหายสำหรับใบที่สี่ ห้า หก เจ็ดเนี่ยเราคิดว่านอกจากใบพวกนี้แล้วไม่น่าจะมีอะไรสำคัญสำหรับ พี วี อี แล้วก็คือเลือกได้ตามใจชอบเลยถ้าเกิดว่าใครเป็นแบบผู้เล่นไม่ลง arena นะก็ลองกดปุ่มนี้ดูแล้วก็ใบไหนไม่ซ้ำก็ลองเลือกใบนั้นดูหรือก็ไม่ก็ไปเลือกใบที่เป็น arena เอาเลยแต่คิดว่าใบที่เป็นสำหรับ อ่า พี วี อี น่าจะหมดแล้วแต่ถ้าเกิดจะมีใกล้เคียงอีกชิ้นหนึ่งน่าจะเป็นใบนี้แหละมงกุฎอเวจีเพราะว่ามงกุฎอเวจีเนี่ยคือมันจะช่วยให้ ตี stun เมื่อก่อนจะมีเป็น combo ที่ไว้ลง Abyss ร้อยห้ามันต้อง stun ลูกน้องให้เยอะ stun บอสแมงป่อง ก็เลยต้องใช้ใบนี้ สองใบนะ แต่ว่าคิดว่าสมัยนี้คงไม่ต้องใช้แล้ว เพราะมัน nerf บอสให้ง่ายขึ้นแล้ว แต่สมัยนั้นคือบอสมันยากมากจนจนต้องใช้ใบเนี้ยเพราะบอสมันโหดเกินนะ โอเค เดี๋ยวเราไปที่หัวข้อของ PVP บ้าง อ่ะ PVP เนี่ย เราคิดว่าใบอันดับที่หนึ่งของ PVP ที่เราคิดว่าต้องมี ถ้าไม่มีเราอยู่ไม่ได้สำหรับเรานะ ก็คือใบของ ปราการแห่งเพอรูเทีย ใบนี้เป็นใบของรีเลสไฟรีอาร์ตไฟนะ คือใบนี้จะช่วยให้ใส่ พอใส่ปุ๊บเนี่ย ตัวละครที่ใส่กับคนที่ยืนหลังสุด จะมี barrier และ immune จะช่วยให้แบบว่าถ้าเราใส่ให้คริสตี้ จะแบบจากที่แบบว่าไทวินแสง stun ไม่สน resist อาเรียโดน stun ได้เพราะว่า resist ไม่ว่ามีเท่าไหร่ก็โดน stun ก็ก็ไม่ stun แล้วเพราะว่ามี immune จากใบนี้ดังนั้นใบนี้เราคิดว่าคงจะเป็นใบที่เหมือนกับลมหายใจชีวิตของเราเลยนั้นใบนี้เราคิดว่าคงเป็นอันดับแรกที่ต้องติด ไอ ดี ทุก ไอ ดี มีแค่ใบเดียวก็พอ แต่ถ้าเกิดมีแยกมากกว่านั้นก็แยกสักสามใบก็ได้ แล้วแต่ชอบ ส่วนใบต่อไปที่เราแนะนำก็คือเราคิดว่าหลังจากนี้มันน่าจะเป็นแล้วแต่สไตล์การเล่นของแต่คนละเคียวซิเกิดสำหรับใครที่เล่น Warrior แล้วไม่อยากให้เป็นเซตดูดเลือด ไม่ว่าจะเป็นลาวีไฟ จะเป็นเอ็ดเวิร์ดจะเป็นชู จะเป็นอาเลนเซีย จะเป็นอะไรก็ตามที่เป็น Warrior จะเป็นแฮยู จะเป็นอะไรก็ได้ทุกตัวถ้าเกิดว่าเราบิวให้เลือดเยอะบิวเลมอย่างเงี้ยใบนี้จะเป็นใบที่ดีมาก แต่ใบนี้จะมีอีกใบหนึ่งที่ใกล้เคียงกันก็คือจะเป็นใบที่เรียกว่า เอ่อ Golden Road ก็คือ Golden Road เนี่ยมันจะเหมือนกันเป๊ะ แต่ว่าจะต่างกันที่ Golden Road เนี่ยถ้าเลือดเยอะมันจะบวกโจมตี เลือดน้อยจะ heal เลือดน้อยจะไม่บวก damage แต่ซิเกิดเนี่ยถ้าเลือดน้อยจะบวกโจมตี แล้วก็นำ damage เนี่ยมา heal ทำให้ตัวไอเนี่ย heal แรงกว่า Golden Road ในขณะที่เราในตอนที่เราเลือดน้อยดังนั้นถ้าเกิดแนะนำนะเราแนะนำว่าเคียวซิเกิดดีกว่า แต่ Golden Road ก็ใช้ได้ แก้ขัดใช้ได้ แต่เราว่ามองภาพรวมแล้วยังไงเคียวซิเกิดก็ดีกว่า เพราะว่า ถ้าเกิดว่ามีบางจังหวะแบบเบลมืดเคาน์เตอร์อย่างเงี้ยเคียวซิเกิดเนี่ยเคาน์เตอร์ปุ๊บเลือดเต็มเลย แต่ Golden Road เนี่ยมีโอกาสที่เลือดจะไม่เต็มเพราะมัน damage ไม่พอ หรือว่าดูดเลือดไม่แรงพอ แล้วก็เพราะ damage มันบวกแค่ตอนที่เลือดเราเยอะดังนั้นใบนี้อาจจะเหมาะกับตัวคนที่แบบเป็นตัวเร็วๆมากกว่าแบบบิวชู speed เงี้ย Golden Road อาจจะเหมาะกว่าอะไรแบบนี้อ่ะแล้วก็ใบต่อไปก็คงจะน่าเป็นเอาหมวดของ Warrior ก่อนก็ได้อ่าเอาใบไหนหน้าแรกบ้าง Warrior นี่น่าจะเยอะเพราะว่าน่าสนใจเยอะมากใบต่อมาที่แนะนำก็คือจะเป็นดูรันเดลใบนี้จะช่วยให้เมื่อโดนตีจะดัน turn ทุกครั้งที่โดนตีถ้าเลือดยิ่งน้อยก็ยิ่งดัน turn เยอะก็จะช่วยให้แบบว่าแก้เรื่องของอ่าถ้าเราเล่นไลอาร์อย่างนี้ก็ใส่ให้ไลอาร์ก็ได้ไปแก้นักวอลมันก็จะแก้ได้ smooth มากขึ้น แต่โดยโดยรวมแล้วตอนนี้เราใส่ให้ลาวีมืดอยู่ เพราะว่ามันชอบมีปัญหาโดนตีแล้วมันไม่ได้ turn อะไรงั้น แล้วก็เอาอันนี้ไปแก้เพราะเดี๋ยวนี้พีเลยมันหัก fighting เยอะแล้วถ้าเกิดใส่ใบเนี้ยมันก็รวมกับ passive ของลาวีมืดดัน turn เยอะมากๆใบต่อมาที่แนะนำเลยคงจะเป็นใบของแทยูหอกแห่งการชำระล้าง ใบนี้ให้แยกหลายใบเลยก็คือแยก สองสาม ใบได้เลย เพราะว่าใบนี้ ได้ใช้แต่ความสามารถไม่ได้ใช้เลย เพราะใบนี้ทุกคนใส่มาเพื่อหลังจากศัตรูใช้ skill ไม่โจมตีจะดัน turn สิบเปอร์เซ็นต์ดังนั้นใบนี้ใส่มาเพื่อให้ตัวคนที่ชื่อยูฟิเน่ไฟ พอผีทะเลมันโดดยองยองแยงแยงแล้วก็ดัน turn ฟรีใส่ให้คาวเด็กมืดเผื่อว่าเราไม่อยากใส่บอฮอนก็ใส่ให้คาวเด็กมืดได้หรือใส่ให้ตัวคนอื่นๆที่ไว้แก้แบบใส่ให้แทยูก็ดัน turn ฟรีได้อะไรแบบนี้ดังนั้นใบนี้เราคิดว่าได้ใช้ประมาณ สองสาม ตัวนะก็เลือกมาได้สำหรับคนที่ต้องการแก้ meta ที่เป็นแบบลูน่าแสงหรือว่าผีทะเลในตอนนี้นะแล้วก็อีกใบหนึ่งที่แนะนำก็คือจะเป็น Snow Kitten นะโอ้โหแปลแปลชื่อแบบไม่ไม่แปลเลยก็คือจะเป็นใบของชูน้ำใบนี้จะเพิ่ม cri rate ยี่สิบ ไม่ใช่เพิ่มการ critical ยี่สิบ คือใบนี้ถ้าเกิดใส่ให้หงอคงหงอคงก็กัน cri เจ็ดสิบ ถ้าเกิดใส่ให้ชูแล้วกด skill สามก็กัน cri เจ็ดสิบ มันจึงเป็นอะไรที่ดีมากๆ แล้วก็เกิดว่าใส่ให้ตัวละครธรรมดาที่ไม่มีการ cri แบบใส่ให้ สมมติว่าเราใส่ให้อเลนเซียอเลนเซียสโนคิตันสตูนี่แบบโอ้โหเอ็งนี่มันอเลนเซียสโนคิตันเอ็งคิดว่าเอ็งเก่งเจ๋งมาจากไหนเอาเจโนไปสู้เจโนปุ๊บกด skill สาม one shot อเลนเซียตึงๆแต่ว่าตีไม่ cri เพราะว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ติดขึ้นมาเกมพลิกทันทีเจโนนี่แบบเฮ้ยทำไมมันไม่ cri เป็นไปไม่ได้อะไรอย่างนั้นเลยก็อืมก็มีโอกาสอะไรอย่างนั้นเกิดขึ้นอยู่แต่ก็ อาจจะไม่ค่อยบ่อยหรืออาจจะแบบโดนไม่ cri แต่ก็ยังเจ็บอยู่ก็แล้วแต่ชอบแต่ใบเนี้ยเราคิดว่าควรจะมีสักหนึ่งใบแต่จริงๆใบนี้เราคิดว่าถ้าเกิดเป็นใบเลือกฟรีสองรอบเนี่ยอาจจะไม่ต้องเลือกก็ได้เพราะใบนี้มันไม่จำเป็นขนาดนั้นเดี๋ยวมันก็วนมาบ่อยนะแล้วก็มันมีในการกาชาในเรื่องด้วยถ้าเปิดกาชาในเรื่องสามารถเอาผงคริสตัลเนี่ยผงชมพูเนี่ยไปซื้อได้ดังนั้นเราคิดว่าใบนี้อาจจะไม่คุ้มมากแต่ใบพวกใบไอ้สามใบก่อนหน้าเนี้ยเราว่าคุ้มกว่าเนี่ยไอ้พวกสามใบเนี้ย เนี่ยหนึ่ง สอง สามสามใบนี้คุ้มกว่าแต่สโนว์คริสตัลไม่ใช่สิ่งที่แย่ถ้ามีก็แยกหลายๆใบเพราะใส่ให้หลายตัวมากๆแต่ส่วนใหญ่เขาก็ใส่เป็น secret อะแต่เว้นแต่ว่าตัวคนแบบว่าอยากจะไปลุ้นดวง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์พลิกเกมอะไรอย่างงี้ก็เป็นเรื่องธรรมชาติต่อมาหมวดของแทงบ้างแทงเราคิดว่านอกจากใบนี้แล้วใบที่น่าสนใจมีสองใบคือใบนี้ อ่าเอลบิทใบนี้คือเอลบิทแทงทุกตัวที่เป็น damage ใส่ได้ทุกตัวเลยทุกกรณีด้วยนั้นใบนี้ แยกสักห้าใบ <laughs> ใช้เยอะมากเพราะอัพเต็มไปมันก็ได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่เห็นความต่างขนาดนั้นแต่ว่าตัวคนที่จะแย่งใช้ใบนี้มีเยอะมากถ้าเล่นช่วงแรกๆอาจจะใช้แค่ สองสาม ใบแต่เล่นไปเรื่อยๆจะได้รู้ว่าทุกคนจะชอบใช้ตัวนี้หมดเลยก็สักห้าใบแยกไว้ก็ได้แต่เราไม่แนะนำให้ให้แลกซ้ำนะยกเว้นแต่ว่าแบบเรามีเบเลียนใส่ไปแล้วอยากหาให้แลนดี้แสงอีกใบหนึ่งก็ได้ให้อย่างนั้นแลกได้แต่เกิดว่าแบบว่าแลกมาเผื่อไว้ก่อนเก็บมาไว้ก่อนเผื่อแบบจะมีตัวคอนอะไรอยากได้มาไม่ต้องทำอย่างนั้นเพราะใบเลือกฟรีเดี๋ยวมันก็มาอีกเดี๋ยวมันจะแบบช่วงท้ายๆ อีกหลายสัปดาห์มันก็แจกอีกรอบไอ้ใบเลือก artifact รู้สึกรู้สึกว่าจะแจกสามใบมั้งเออก็มีเป็นอันไหนอีกจะมีเป็น artifact Holy Sack อันนี้ดีมากๆเพราะว่ามันจะช่วยพลิกเกมได้แบบซูบอกว่าเซน่าแสงตัวนี้ต้องตายตัวแรกมันตีเซน่าแสงประมาณสามชั่วโมงพอมันตีตายปุ๊บมันฟื้นขึ้นมา แล้วก็โดน healer heal ซ้ำอีกอ่าไม่ตายกลับไปเริ่มต้นใหม่ช่วยถ่วงเวลาได้เยอะขึ้นดังนั้นใบนี้เราคิดว่าควรจะมีไว้ ใบนี้เราคิดว่ามีแค่ใบเดียวพอเพราะว่าใบนี้ต้องอัพให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นแยกใบเดียวได้แต่ก็ว่ามีเกินกว่านั้นก็แล้วแต่ว่าจะใช้กับตัวอื่นด้วยไหมแต่ใบนี้คือใส่ได้หลายตัวแหละแต่เราคิดว่ามันใส่ได้หลายตัวก็จริงแต่ถ้าเกิดว่าเราอัพไม่เต็มแบบมันมีโอกาส เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฟื้นคืนชีพ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ติดขึ้นมาเกมเปลี่ยนเลยนะจากปกติถ้าเกิดเราฟื้นคืนชีพมาเราชนะได้เพราะเราถึกมากพอแล้วก็ตีหนึ่งทีชนะแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ติดตีบึ้มอะไรเงี้ยเราคิดว่ายังไงใบนี้เอาต้องอัพเต็มก่อนหนึ่งใบส่วนใบต่อมานี้อันนี้คือไม่ค่อยแนะนำให้แลกแต่ว่าถ้าเกิดเรามีเซน่าซึ่งวันนี้มันไม่ใช่ meta แล้วดังนั้นก็ข้ามได้แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบเล่นเซน่าชอบเซน่ามากเซน่าเป็นพระเอกของเราเออนางเอกหรือว่าช่างมันเถอะก็คือเป็นตัวละครโปรดของเราเซน่าเนี่ยใช้หอกแห่งรุ่งอรุณจะดีที่สุดเป็น best in slot เพราะใบนี้ช่วยให้ทำเป็น damage เพิ่มเติมได้แต่ทุกวันนี้ถ้าเกิดว่าใครโรคจิตพอก็เล่นทันอัลเบโดก็ใส่ สาม เอฟ ให้เซน่าเราบิวเป็นสายเลือดล้วนก็เล่นได้หรือบิว defense ล้วนใส่ Rocket Punch ก็ใส่ได้ดังนั้นใบนี้ก็แล้วแต่ชอบว่ายังไงแต่ใบนี้ต้องอัพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าไม่งั้นมันก็ไม่ติดเหมือนกับใบอื่นๆนะโอเคต่อไปเป็นหมวดของอ่าโจรบ้างโจรอันไหนหน้าแรกบ้างโอ้โหโจรเนี่ยหน้าแรกเยอะมากเอาอันดับแรกก่อน Artifact Damage ที่ดีที่สุดก็คือ Alexa Basket อันเนี้ยใครมีวิวมืด นี่คือ best in slot ของวิวมืดดีที่สุดละใส่ให้วิวมืด เริ่ม turn มีโอกาส buff ดาบธรรมดาหรือ buff ดาบแบบโคตรพ่อ buff ดาบป่าตุ้มบ้านระเบิดนี้แต่ใส่ให้หลายตัวมากแต่ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็เอาใบเดียวพอเพราะว่าใส่ให้แค่วิวมืดตอนเดียวตัวเดียว จะมีตัวที่ใส่ได้ก็คือคารินมีคารินมืดแต่ว่าคารินมืดเราคิดว่าไปใส่อย่างอื่นก็ได้ ไม่ใช่ choice บังคับอันนี้ ถ้าเราเล่น cleave อะ buff ดาบขั้นสูงกับ buff ดาบธรรมดาจะไม่ค่อยต่างกันมาก ถ้าเกิดเรามีตัวแบบว่ามีฟีด้า buff ดาบแล้วไปใส่ที่เป็นเพิ่ม damage จะเห็นผลได้มากกว่าโอเคแล้วใบ damage อันดับที่ สอง ก็คือจะเป็น ผู้ล่องหน ผู้ล่องวายุวินไรเดอร์ก็คือจะเป็นบวก damage แล้วเมื่อฆ่าได้จะบวก damage ไอ้จริงอันเนี้ยมันน่าจะเป็นบวก damage ดีสุดรองจาก buff ดาบเกเทอร์ละดังนั้นใบนี้ก็แนะนำให้ใส่แล้วก็ใส่ให้เจนัวโคตรน่ารำคาญเพราะว่ามันฆ่าใครมันก็หายตัวเขาหายตัวปุ๊บเราตีมันไม่ได้อะไรเงี้ยใบนี้จึงดีมากๆใบนี้แยกสักสองสามใบเลย เพราะว่ามันได้ใช้เยอะใส่กันได้เยอะมาก ใบต่อมาที่จะแนะนำก็คือจะเป็นใบของผู้เล่นเกมกาชา ก็คือ อาร์ เอ็น แอล หรือ ลีอันนาและลูเซียนาลูซิเอลล่าโอเคช่างมันเถอะเราจำชื่อมันไม่ได้ คือใบนี้จะมีโอกาสที่ได้เพิ่มเติม ถ้าเกิดว่าใครเคยเล่นเกมที่เรียกว่า Summoner War มาก่อน มันคือ rune Violence rune Violence มาในรูปของ Artifact และใบนี้คือโคตรตึงตรงที่ ถ้าเกิดว่าใครดวงดีขึ้นมา Extra Turn ก็ได้ สอง รอบ ถ้าติด สอง รอบก็คือแปลว่ามันได้ สี่ turn โคตรจะปวดหัวเว้ยแบบรันมันชักดาบปุ๊บ ไอ แอล ลั่น ปาดหนึ่งที ไอ แอล ลั่น ปาดปุ๊บศัตรูก่อแตกกด skill หนึ่งหนึ่งรอบเพราะ ไอ แอล ไปหนึ่งรอบรอบรอบพี่ปาดดาบโดน ไอ แอล หนึ่งรอบก็โยนได้อีกหนึ่งรอบ เก็บไปทั้งทั้งตี้ยังสบาย และใบนี้เป็นใบที่โกงมาก แต่ข้อเสียคือมันคือใบวัดดวง ถ้าดวงดีกันบ้านจะติดบ่อยมาก ถ้าดวงซวย ลืมไปเลยว่าใส่ใบนี้อยู่อะไรแบบนี้อ่าก็แนะนำว่าใบนี้เจ๋งมากๆใบต่อมาที่จะแนะนำก็คือจะเป็นเรื่องของอ่าใบนี้จะเป็นใบของเออร์วาแลนใบนี้จะเหมาะกับโจรที่ช้าหรือโจรที่ดูดเลือด เช่นเคลอนไฟอ่าพวกเอ่อ ไวโอมืดพวกอะไรเงี้ยพวกที่เป็นแบบว่าตัวคอนมีดูดเลือด หรือเป็นแบบพวกช้าๆ หวังให้มันมีเคาน์เตอร์ช่วยเหลืออะไรอย่างนี้ แต่เคลอนไฟเนี่ยคือใส่ไว้เพราะว่ามันต้องการเคาน์เตอร์ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ดังนั้นก็ใบนี้แนะนำว่าถ้าเกิดใครเป็น main เคลอนไฟหรือ main ไวโอมืดควรจะมีสักหนึ่งใบใบเนี้ยแยกสักสี่ห้าใบเลยใช้เยอะมาก แต่จริงๆตอนนี้ก็ใช้อยู่แค่สามใบละแต่ถ้าเกิดยิ่งเยอะยิ่งดี อีกใบต่อมารู้สึกว่าจะเป็นใบ ใบนี้ก็โอเคนะ แต่ว่าใบนี้คงไม่พูดเยอะคุยว่าคงไม่คุ้มที่จะแลกไปแลกวิลไรเดอร์หรือว่าจะแลกเออร์เวลน่าจะคุ้มกว่า จะมีเป็นใบของอ่าเซรินไม้เซรินไม้เนี่ยดีเหมือนกันอ่าเราคิดว่าอันดับนี้คงไม่เรียงแล้วแหละคงพูดเป็นภาพรวมกว่าเพราะว่า ถ้าถามว่าจะแลกอันไหนก่อนคือสไตล์ของ พี วี พี เนี่ยแต่คนมันอยู่ที่ว่าต้องการแบบไหนก่อนเพราะทีม พี วี พี แต่คนไม่เหมือนกันใบเนี้ยดีมากๆเซรินไม้ต้องมีไม่มีมันจะเบาหยองเลย แล้วก็จะมีเป็นเรื่องของอ่าใส่ให้เซรินแสงหรือใส่ให้เจนัว เพื่อให้มันดัน turn มาเซอร์ไพรส์ได้เพราะตอนนี้ meta วันนี้คือเป็นเรื่องของอ่าพวกลูน่าแสงใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเราดัน turn มาแล้วล้าง debuff อะไรได้ มันก็จะเซอร์ไพรส์ได้แบบคนบางคนเอาลูน่าแสงมา เพื่อจะเก็บเซรินแสงแต่เซรินแสงเรา speed สองร้อยแปดสิบ พอมัน skill สามลูน่าลั่นปุ๊บเซรินแสงก็ดัน turn มาก็กด skill สามก็แปะมาตายให้ตัวเองได้ก็พอจะไปต่อได้พลิกเกมได้อะไรแบบนี้ก็ดีมากๆ ส่วนใบต่อมาที่จะแนะนำก็คงจะเป็นใบของอันนี้ แต่อันนี้คงไม่นำไม่คุ้มไม่คุ้มที่จะแลกเพราะใบมันเก่าแล้วแต่ใบนี้คือมันเหมาะกับ พี วี อี ที่เป็นตัวหลบเพราะมันจะช่วยเพิ่มพลังโจมตีและหลบสูงสุดถึงอ่าสามสิบเปอร์เซ็นต์เลยถ้าเกิดอัพเต็มนะ แต่ก็คือไม่ไม่ต้องแลกก็ได้ อันนี้ไม่ใช้ละ ส่วนใบอื่นนี่เราคิดว่าเฉยๆข้ามได้ ต่อมาเป็นสายฮานูบ้างฮานูเนี่ยมีใบที่ดีที่สุดในเกมของหมวดฮานูคือเป็น artifact ที่เรียกว่า Guiding Light แต่ใบนั้นคือ Limited ไม่มีให้แลกก็ตัดทิ้งไป ใบเนี้ยมีคนบางคนบอกว่าผู้เล่นใหม่ควรจะแลกแต่เรามองว่าผู้เล่นใหม่ไม่ควรแลกใบนี้เพราะใบนี้ ปกติเขาจะไปเล่นใน one shot hunt ซึ่ง one shot hunt เนี่ยใบนี้มันต้องอัพเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงจะติด แล้วไอ้คำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยยังมี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซ้ำอีกดังนั้นถ้าเกิดว่าอัพมาแค่หนึ่งใบโอกาสติด เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันไม่ติดอยู่แล้ว ถ้าเกิดเป็นแบบว่าดันที่จำเป็นต้องมี target ถึงจะผ่าน ยิ่งเข้าไปใหญ่เลย โอกาสมันทำให้แบบผ่านน้อยลงมาก เราคิดว่าไปหาทีมที่ไม่ต้องใช้ใบนี้ แล้วให้มันผ่านจะดีกว่า เพราะใบนี้ อาร์ เอ็น จี เยอะมากสำหรับผู้เล่นใหม่ แล้วผู้เล่นเก่าเราคิดว่าใบนี้ก็คงไม่คุ้มที่จะแลกเพราะไม่มีคอนเทนต์ไหนที่ต้องใช้ใบนี้เลยยกเว้นแต่ว่าอยากให้ damage เยอะๆจริงๆ แล้วก็มันเป็นเป็นใบที่เพิ่มปัจจัยความเสี่ยงอ่ะเราคิดว่าใบนี้คงไม่แนะนำก็คงแนะนำเหมือนเดิมว่าใบที่ดีที่สุดคือใบนี้ศิลาเลือดนะ แล้วก็ใบอื่นเนี่ยเราคิดว่าเฉยๆแล้ว จะมีเป็นใบนี้ที่เราแนะนำหน่อย ถ้าเกิดว่าใครมีเป็นเอเลนาแสงหรือว่าอิเซเลีย อิเซเลียเนี่ยเอาไปเล่นคู่กับควัตมืดดีมากๆ เล่นคู่กับไลอาดีมากๆ ใบนี้ต้องใช้ แต่แค่ใบเดียวพอนะ แยกสักสองใบสองสามใบ แต่ใบนี้อีกใบนึงคือใส่ให้เอเลนาแสงเพื่อไม่ให้มันได้ soul ยี่สิบ ดวง แล้วก็ใบอื่นนี่เราคิดว่าก็คงจะไม่สำคัญอะไรมากละคงข้ามได้ ใบนี้ก็ถ้าอยากให้เป็นนัก war เปิดก่อแตกก็โอเค ใบนี้ก็สำหรับพาวเวลแสงพาวเวลแสงต้องใช้ใบนี้แต่ไม่เป็นไรนะใบอื่นก็ได้ ในหมวดของนักเวทเราบอกเลยว่าใบที่ดีที่สุดของนักเวทจริงๆคือใบสี่ดาวที่เรียกว่าทากาเฮลเป็นหนังสือสมุดเวทให้ soul ดังนั้นใบพวกนี้อาจจะไม่ต้องเลือกก็ได้ แต่ถ้าเกิดถามว่าจากเลือกที่เป็นแบบ arena มาคงจะเลือกอะไร ก็คงคิดว่าไม่มีใบไหนคุ้มอ่ะก็คงมีเป็นใบนี้ที่อาจจะไปใส่ได้บางตัวที่แบบต้องการให้กด skill บ่อยๆ ถ้าเล่นเป็นสาย debuff ก็ใส่ใบนี้ ถ้าอยากให้เป็นแบบว่าเออลั่นลั่นแองแสงก็อันนี้ แต่ที่เหลือมันก็คือไม่ work เท่าไหร่ อันนี้ก็ใส่ให้ ซี โอ แต่ก็ไม่ work ใส่ของเอดาไฟดีกว่า แต่ก็ไม่คิดว่าจะ work เท่าไหร่คนมันใส่เพราะว่ามันอยากได้ใบที่มันบวกเป็นสี่สิบบนเฉยๆ แต่ก็ไป debuff เพิ่มของเอดาไฟดีกว่าดังนั้นอันนี้คือถ้าเป็นนักเวทอะเราบอกเลยว่าใช้ทากาเฮลจบเรื่องที่มันบวก soul ยี่สิบ ดวง อันนั้นดีที่สุดละ ส่วนเรื่องของ healer เออเราลืมแนะนำไปเลยว่าผู้เล่นใหม่ใบนี้ก็แลกได้เออใบนี้ผู้เล่นใหม่แนะนำมากๆเพราะว่าจะช่วยให้ healer healer heal แรงถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องแบบว่า healer heal ไม่ไหวก็ใช้ใบนี้ช่วยได้ แต่จริงๆเราคิดว่าใช้เป็น potion น่าจะดีกว่า potion ให้เป็นสี่ดาว ก็จะได้แก้ปัญหาเรื่อง debuff ด้วยถ้าเกิดใครเลือกฮามาริมาใส่ใบนี้ก็ได้ แต่เราคิดว่าฮามาริมัน heal แรงพออยู่แล้วใส่ potion ให้แบบว่าไม่โดน debuff อีดิทอ่อนๆแล้วก็ตัวแตกดีกว่า แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของ arena นะเราคิดว่ามีคนแนะนำใบก็คือจะมีเป็นใบใบนี้ ใบนี้เราคิดว่าทุกวันนี้เราไม่ได้ใช้แล้ว เป็นใบไม่บังคับดีกว่า ถ้าเกิดว่ามีความเห็นว่าใช้ได้มันก็ใช้ได้ แต่ถามว่าทุกวันนี้ใช้ใบนี้ไหมเราไม่ใช้ เราคิดว่าถ้าจะแลกนะ ในทั้งหมดเนี้ยมีสองใบที่น่าแลกก็คือใบนี้ ใบนี้คือใส่ให้โรอาน่าไม้โคตรดีดีมากๆ แล้วก็จะมีเป็นอ่ะมันจะรุนตีนแล้วลัง debuff แต่ใบนี้ควรแลกมาสักอ่ะควรจะมีสักสองใบ ไม่ต้องแลกมาสองใบนะแลกมาใบเดียวแต่ว่าควรจะมีสักสองอันนะ แล้วก็จะมีใบนี้ที่ควรแลกใบนี้เอาไปใส่ให้ตายแสงได้ตายแสงเวลากด skill สามก็จะช่วยล้าง debuff ได้ทำให้แบบว่าก็ช่วยในเรื่องของแบบ heal นิดนึง แล้วก็เรื่องของล้าง debuff ที่แบบโดนอีอ่อนๆไปก็ทำให้มัน smooth มากขึ้น เราคิดว่าคงมีแค่สองใบนี้ที่แนะนำใบนี้โอเคไหมก็โอเค ใบนี้ก็โอเค แต่ใบนี้มันก็คือใบนี้แต่ว่ามันเปลี่ยนเป็นโจมตีธรรมดาแทน แล้วก็ใบนี้ก็โอเค แต่คิดว่าใบนี้ไม่ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใช้ก็ได้ ถ้าใช้ก็ใส่ไปให้หมอเลไม้ที่ไว้ลงแบบต้องการให้ทีม resist สองร้อย ก็มี resist ฟรีให้ ยี่สิบ ทุกคน ถามว่าจะเป็นไหมก็คงไม่จำเป็นนะ แต่ก็คือประมาณนี้อ่าส่วนใบอันนี้ไม่มีไม่มี artifact ห้าดาวที่เป็นอย่างนี้ยกเว้น artifact guild หรือว่า artifact event นะ โอเคถามกลับไปคำถามแรก และนั่นไปทุกอันแล้วเราแลกอะไรอย่างที่บอกไปศิลาเลือดนะเราไม่มีศิลาเลือดดังนั้นเราแลกศิลาเลือดอ่ะ เรียบร้อยไม่จกตาล็อกเอาไว้แล้วก็รอวันวานที่จะได้ใช้เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนที่รับชมเดี๋ยวเราไปและเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สั้นนิดนึงนะสั้นปะไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า มันก็แค่พูดพูดภาพรวมเราไม่แบบลง detail เยอะถ้าอยากได้ detail เยอะๆมาถามเราที่หลังได้นะถามในเฟซถามใน Discord เอาก็ได้แต่เราจะตอบช้าแล้วแต่เวลาของเราเอาไปว่าขอบคุณทุกคนรับชมเราไปละบ๊ายบาย